Pajero Sport ครับโฉมเก่าครับ เมื่อเปิดก้านปัดน้ำฝนไปในตำแหน่งออโต้นะครับ ตอนนี้ off อยู่ครับ เปิดออโต้ปุ๊บ ระบบปัดน้ำฝนทำงานตลอดนะครับ อาการนี้ก็คือเซ็นเซอร์เสียครับ แก้โดยการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ที่จะเปลี่ยนคือตัวนี้ครับ ตัวนี้ของ ไมเบิร์กศูนย์ครับ เซ็นเซอร์อยู่ในนี้ครับ ตัวนี้จะคุมระบบปัดน้ำฝนออโต้แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าออโต้ครับ ใช้พลาสติกหรืออะไรแบนๆนะครับ งัดออกมาครับ ถอดเซ็นเซอร์เริ่มโดยการถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ตรงนี้จะใช้ไขควงนาฬิกาเป็นแบนเล็กๆ เรากดตัวนี้กดตรงนี้นะครับ เข้าไปหากระจกแล้วเราก็งัด ให้แผ่นนี้ง้างออกด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้าง เซ็นเซอร์ตัวเก่านะครับ คือตัวซ้ายมือของรูปนะครับ ตัวใหม่คือตัวขวาครับ ติดตั้งกลับเข้าไปโดยการกดแผ่นสแตนเลสนะครับ เข้าไปทีละข้างครับ ให้ล็อกกับแผ่นยึดเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ก็จะอยู่ในตำแหน่งนะครับ ปกติจะต้องแน่นพอดีพอดีนะครับ ไม่ขยับนะครับ อันนี้คือปกติแล้ว เสียบปลั๊กกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ on กุญแจหนึ่งครั้งนะครับ ทิ้งไว้ก่อนประมาณห้าวินาทีนะครับ แล้วก็ดับกุญแจครับ ทีนี้ก็ลองสตาร์ทรถเพื่อทดสอบนะครับ ตอนนี้ก้าน off อยู่นะครับ ดึงลงมาหนึ่งครั้งเป็นออโต้ครับ ตอนนี้ใบปัดจะไม่ทำงานแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนได้ใช้งานได้แล้วครับ ปิดฝากลับเข้าไปครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ทดสอบระบบปัดน้ำฝนออโต้โดยการฉีดน้ำนะครับ เรียบร้อยครับ ท่านใดเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เพจ TDD AUTO ได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เก้า ครับ สวัสดีครับ